คืออย่างนี้นะครับ ผมบอกก่อนว่า อันดับหนึ่งที่ผมได้ยินมาด้วยนะครับ ว่าบอก Entertainment Complex เนี่ยไม่ต้องเร่งดำเนินการหรือเปล่านะครับ ผมบอกว่าไม่ใช่นะครับ
อืม
ต้องเร่งนะครับ เพราะว่าอะไรยกตัวอย่างเช่น ภาษีโดนโดนัลด์ทรัมป์นะครับ บอกมาแล้ว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของไทยเนี่ยตอนนี้ฐานการผลิตเราเนี่ยมีโอกาสที่จะชะลอนะครับ
อืม
และอาจจะต่างชาติเนี่ยชะลอการลงทุนรวมถึงอาจจะย้ายฐานก็ได้ในประเทศที่ภาษีที่ต่ำกว่าที่สหรัฐเขาชาร์จต่ำกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าประเทศเราตอนนี้ยิ่งติดลมอยู่แล้ว อาจจะติดลมหนักกว่าเดิมก็ได้
อืม
พอเม็ดเงินไม่มาเนี่ยเราจะต้องมีอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ Entertainment Complex เนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ที่ดีนะครับ
ครับ
ก็เหมือนที่ผมกล่าวไปเมื่อครู่นะครับ ก็คือเอ่อเกาหลีใต้เนี่ยพอเศรษฐกิจเขาชะลอตัวเนี่ยเขาก็ผลักดัน Entertainment Complex มาเปิดนะครับ เป็นเหมือนหัวหอกนะครับ ดึงต่างชาติดึงนักลงทุนเข้ามาลงทุนในประเทศทำให้เม็ดเงินเนี่ยมันสะพัดนะครับ และมันเป็นเรื่องเร่งด่วนเพราะอะไร เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยเขาบอกว่าเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องเร่งด่วนกว่าใช่ไหมครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ประชาชนเนี่ยทุกวันนี้นะครับไม่มีเงิน <laughs> ไปซ่อมเอ่อคอนโดอพาร์ตเมนต์ต่างๆนะครับ ไม่มีเงินไปซ่อมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อต้องทำให้อย่างไรก็ตามต้องทำให้เศรษฐกิจเราเนี่ยมันเติบโตก้าวหน้าและต้องดึงเงินจากต่างชาติเข้ามาทันทีนะครับ